ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะคดิฉันหมอลำเพชรา พระธาตุขามแก่นจงอ่างร่างสอดแจงค่ะ คุณผู้ชมขานะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะคะป๊าดสะอ่อนหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ สะอื้นสะอ่อนหลายค่ะ ใส่แมสก่อนค่ะ สะอื้นสะอ่อนหยังว่าติสะอ่อนรถพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ บ้านพักหมอลำเสียงวิหคแหม จักคันนี่เอา ป๊าดที่โทเบิ่งแหน่ โพดแล้วอัศจรรย์แล้วเจ้าว่ารถผู้ใดแน่พุ่น ปื๊ดเบิ่งแหน่ อันนี้เฉพาะในบ้านพักเด้นี่ จักคันหมู่เจ้าว่านี่ ให้ถ้าเอาพระเอกนางเอกอิหยังมาอั่นซุ่มชุมนุมอิหยังอยู่พี่ มาละสารับของบ่
ว่าสิออกไปกินข้าว
พระเอกแม็กนางเอกพาวแล้วก็อันแล้วก็เฮียนะคะอาเฮีย อิหยังก่อ
ว่าสิออกไปกินข้าวซ่อมรถมาแล้ว
โอ้สิไปกินข้าวก็เลยมาถ่ายอันนั้น
วันนี้รถออกบ่ได้
รถออกบ่ได้
อ๋อรถจงอางข้างสอดแจ้งจอดตันทางค่ะออก
นี่บ่ค่ะ
ค่ะรถอยู่เลยออกบ่ได้ค่ะ
อันกะมันมีอยู่วิธีหนึ่งตัวค่ะ แบกใส่กันแม่สี่คนพอดี
แม่นบ่
สี่มุมแม่มุมปุ่นมุมพี่พี่ค่ะกับกับกับวิธีที่สองก็คือ ผ้าไหมค่ะเอามีดโต้ผ้าค่ะ สะอ่อนหลายพี่น้องมึงเนี่ยรถอิหยังมาอัศจรรย์แท้อัศจรรย์ล้อหันกะลั่นย่ออันนี้ในบ้านพักเด้บัดนี้นอกบ้านพักพี่น้องสิพาไปเบิ่ง พุ่นแหม่จอดล่ามไปฮอดพุ่นแหม่ <laughs> พุ่น รถมาล่ำหมดเด้พุ่นน้อง แม่นมาเอาบุญค่ะบัดนี้มุมทางพี่เด้บัดนี้ ป๊าดเบิ่งแหน่พุ่น นึกว่ามาเอาบุญพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่เบิ่งแหน่ มีแต่ผู้รวยๆเนาะบรรษาจงอางได้ขี่แต่มอเตอร์ไซค์อีห่างอยู่ คือเก่า เบิ่งแหน่พี่น้อง หลายคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ รถหมอลำเด้นี่ ให้ว่าถนนเส้นนี้นี่ ฉันจองเลยให้ว่า หลายแฮงพี่น้องหลายคัก โพดแล้ว สาวจงอางสิเอาอันนี้ค่ะอันคุณแม่เพิ่นส่งอันนั้นมาให้ สิเอาไปให้คุณแม่ต้มสู่กิน เบิ่งแหน่พี่ รถหมอลำหมดเลยนี่พี่น้องพี่ เบิ่งแหน่พี่ พี่น่ะ พุ่นเจ้าว่ายี่ห้อใดเป็นยี่ห้อใดเป็นลามมาฮอดพี่พี่ จักหน่อยเดินนี่ก็สิเป็นลานจอดรถหมอลำหมดแล้วล่ะ สะอ่อนหลายพี่น้อง อืม สะอ่อนสะอ่อนสะอ่อนเฮ็ดจั่งใดสิมีบุญมีบารมีได้ขี่คือเพิ่นน้อสาวจงอางเนาะ ขี่มอไซค์พักบักพักบักอยู่นี่คือเก่าอยู่ เดี๋ยวสิไปเบิ่งอัน อันนี้ก่อน เพี้ยลานจอดรถลงมาฮอดพี่แล้ว บักสีดาค่ะ นี่ค่ะด้านหลังหอพักหม้องสาวจงอางอยู่ค่ะ หม้องสาวจงอางนอนหม้องสาวจงอางอยู่เนาะหอพัก สะอ่อนหลายพี่น้องโพดหลายคักหลาย สิถ่ายให้เบิ่งชัดๆเด้อค่ะพุ่นแม่นหมดเด้พุ่น พุ่นแม่นหมดค่ะ เจอว่าพูนไปฮอดพุ่น สุดทางกัก พุ่น พุ่น ทางพุ่นไปไกลๆพุ่นบักน้อยๆเสื้อแดงๆอยู่พุ่น แม่นหมดค่ะ มีแต่รถหมอลำล้วนๆค่ะ สะออนเนาะ